มาลุ้นจากมาหายาใหม่เด้อเออบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
แม่น้องไผบ่รีดเด้ อันสิขูดเอาจ้ะ
สูตรสารคามบ่ใส่บักเขือแล้วเอาเนื้อเน้นๆเลยแหล้ว
พริกลงจ้ะ ข้าวคั่วลงจ้ะ
นี่คือเตือปากจับๆอยู่แต่ทางนี้ก็ได้
เสียบแล้วดิ
เท่านั้นแหล้วก็สิมีผักชีกินใส่นี่
เด้งดึงๆเนาะ
สูตรได้เหนียวแบบนี้
โอ้น้องนำโชคมาเยี่ยมมายามมาเที่ยวอิสานบ้านดงน้อยมื้อนี้เป็นบ่าวแล้วบักหลาโอ้ยเป็นบ่าวคักแล้วร้องเพลงเป็นไปลูก
ลองเพลงไดโนเสาร์แล้ว
ร้องเพลงไดโนเสาร์เบิ่งน่ะ
บ่ได้ลองวางเลยเนาะเป็นเนาะ
<laughs> อะโอ้ร้องไม่เป็นเออ
กอไก่ เอากอไก่ตัวกอไก่วะ
ปะทองในนั่นยาตู้เบิ่งคือทองม่วนแท้ฮะอยากอายตัวนี่น้องนำโชคมาซื้อ
หันหน้ามาเด้อหันหน้าพี่
ปลาแดก
เอ้ย
ดูกล้องดูกล้อง
โชคมาซื้อปลาแดกโอ้ยนักโชค ไปงานแต่ง
สวัสดีครับก่อน
ไปงานแต่งคนอยู่ในท้องดิ
คร
คัรับ
บโอ้เจ๋ง
จนว่าใหญ่เป็นบ้าวจังมาหาหยา
ก็โควิดว่า
อ่า
ยายจะโตแน่ได้บ่น่ะ
หรือว่า
อ่า
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพงแพง
ย แพงคักแต่น้อบัดนี้
อันนี้อันนี้ซื้อว่าจังไหนซื้อว่า
แพงแพง ฮะ
ตัวนี้เหรอ
ไทย
อืม
อันไหนที่เล็กล่ะ
หูจักซื้อสุดโต
อ๋อไม่ซื้อสุดโต
โอ้
อันนี้อย่างอันนี้ซื้อว่าจังไหน ตัวสีนี่ล่ะสีเทาล่ะ
โอ้
สีเทาซื้อว่า
จนว่า
โอเค
จน จนว่าเป็นบ่าว
โอ้ยอยากรู้จักคนแต่ตัวฉันเชื่อรักเธอละ
อ่า
ไปงานแต่งมาสองปีแล้วเนาะ
ก็โควิด
จักปี
สองจังไดบ่แม่นสองเด้
สาม สามปี
อ่า
ครับปั๊บ
ครับ มาลุ้นจากมาหายาใหม่เด้อ
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
เออบ๊ายบายโอ้
ย
จุ๊บพร้อม
เก่งจังเลย
จุ๊บเปิด
โอ้ยาขอในเปียงไดโนเสาร์นี่ไหม
ให้ยาบ่ โนโนโน
ฮะ โนโนแม่มคือบอกภาษานั่นเนาะหลานข่อยพี่น้องโนโนพะนะเฮ้ย อ๋อยาตัวมีแนวฝากได้น้ำส้มให้หลานคุณ น้ำส้มฝากหลาน
บ้านพอดีพอดีหลานแลนไม่หายค่ะ
หลานก็ไปกินน้ำยาก็ขายของโอ้ดีละบ่อึดอยู่อึดกิน
ร้านอยากขนมก็ไป
อันอยากก็ได้กินพุ่นน่ะ
ขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้เจ๋งจังเลยไปบัดนี้ มาหายาใหม่เด้อพ่อรุ่น มื้อนี้ยาแพ็กปลาแดกก่อน
อยู่บ่ไกลดอก
ครับ
บ่ไกลกันเด้อพี่น้องหลาน
พาไปเซเว่นต่อ
สิไปสุรินทร์ต่อ
เซเว่น
นี่นี่ร้านกันนี่
ไป ออกไปเซเว่น
เออเซโกก
โอ้ยว่าแม่นหลานสิไปสุรินทร์ปะนะไปเซเว่นเสียโกกโอ้ยเพิ่นก็สิมีอยู่บ้านเพิ่นก็บ่อึดดอก ไปไปเดินทางปลอดภัย
หนูจะไปอะไรที่เซเว่น
วัยรุ่นมาตั้งแต่ เลาะ
นี่ตาบ่ได้จักตัว
หาแนวกิน
ว่าสิหามาเติมสวัสดีครับพี่รุ่นครับ สารบ้านดงน้อย
บ่ได้ก็มีตัวบักใหญ่อยู่ดอกวัยรุ่น แม่น้องไผนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
ดีจ้าแม่น้องไฟจ้ะ หลานอันมายามแต่ว่าไปแล้ว
ไปแล้ว น้องอันนำโชค
คือม่วนจังเนาะ
ซื้อมวนตัวนำโชค
บ่ใหญ่ยังนั่งข้างผม
บ่แอ
จักเล่า
คนมี
เอาแอเล่าอั่น
บ่อยู่ซื่อๆดอก
เราเฮ็ดเตียงแล้วแล้วเราก็สิขึ้นมากินข้าวนำหมู่นี่ล่ะ
ปลาโดอยู่ไส
ทางนี้แม่น้องไผ เป็นคู่ครัว ปลาตัวใหญ่ๆ
แม่น้องไผบ่รีดเด้อันสิขูดเอาจ้ะ
อ่าเดี๋ยวมาขูดซอยกันเนาะ ขูดเอาซอยกันข้าวเดียวพี่น้องดีดดีดบ่ออก
เตรียมเครื่องเลยเตรียมเครื่องเลย
ฮะ
ขูดบ่ยากเด้แม่น้องไผ
เต
จัดการข้าวเดียวเตรียมเครื่องถ้ามาตำเลยบัก ใส่บักเขือบ่
<laughs> สูตรเมืองเลยพี่น้อง
ลาบเหนียวเนาะยังว่าลาบเหนียวเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง
อันนั้นอันอันขูดจังซั่นมันสิมีก้างบ่
บ่ ขูดเบาๆตัวเนาะมือเบาๆ
ติ
ตะกี้ก็สูตรนี้ล่ะเฮ็ดสู่กินก็ได้
ติ จักแล้ว สูตรพ่อใหญ่รุ่นมาเนี่ย
ตะกี้บ่ได้ รีดจักเที่ยดอกแม่น้องไผเฮ็ดอะ
มาเฮ็ดคือจั่งว่ามีก้างซั่นเด้ เฮ็ดตู้บ่มั่นใจแต่ว่าแม่น้องไผว่า
ขูดมือเบาๆ
มือเบาๆพะนะพี่น้อง หือ เฮ็ดช่วยกันเตรียมเคียงกัน ผักอันนี้คือมาอยู่นี่ ผักตำลึงจ้ะจ้าสวัสดีจ้ะ
ผัก ตำลึง
อันนี้สิมาลาบปลาตอง น้องนำโชคมาเล่นนำแล้วก็กลับบ้านไปแล้วมาอุดหนุนปลาแดก ปลา ซอยปลาหน่อยซอยเดิมพร้อม
ผักซี่กินมันโยงบ่ตัดออกเมตุ
อัน
โลกโลดวัน
ลกแล้วแหละไปรุ่น
อือ
ลกแล้วแหละ
พอได้อั่น ใส่ลาบอยู่เด้อตัวล่ะ
ใส่ลาบประมาณสูงอยู่ตัว โยงเลยได้เนาะ
ยาวอยู่
เอ๊ะพุ่นเอาแบบนี้เลยเนาะเอ้า
อืมพอแล้วฮอดปานนั้นมี
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
พอบ่ล่ะ
ก็ได้สิได้หลายเติบอยู่ตัวนี้เนาะตัวใหญ่เนาะ
หลายอยู่เด้
บางวันก็มันมามันมามันบ่ทันสุกซื่อดอก
เอา
อืม หลายเติบอยู่นี่
มื้อนี้เราสิลาบเหนียวแล้วก็ อูหม้อสูตร สูตรอัน
สูตรสกลนคร
สกลนครจ้ะสิสิทดลองเบิ่งว่ารอบนี้
แก้มือไหม
<laughs> มันสิไหม้กระทะบ่สูตรคุณนิโคจ้ะ
อืมลองเบิ่งว่าติ
ขูดซอยตินี่เฮ็ดหยังเนาะ
ดังไฟต้มน้ำปลาแดกเลย แล้วแล้วนี่ขูด
เนาะ
เคยได้ที่คนดังได้ยินว่าสิดังไฟเล่าไปเตรียมรัดอยู่ดิ
ถ้าดังก้อนโมเหรอ สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้ ข้าไปหาขายปลาแดกเด้พี่น้อง
อือ
เอาก็มา ขายปลาแดกโอ๊ย กินจ้ะไอ้ไปกิน
ขายปลาแดก
ไปหาขายปลาแดก
พี่น้องบ้านเฮากันผ่านมาก็คืออยากได้ก็แวะมาเอาได้หรือว่าสิโทรมาก่อนก็ได้เด้อ
มาปีใหม่ก็แวะมาเด้อจ้ะอยากได้บ่ได้เสียค่าส่ง
แม่น
มาเอาถึงที่
กระปุกละร้อยห้าบาทนะที่อยากไปให้ พ่อให้แม่ให้พี่น้องเฮาได้กินเนาะมาปีใหม่ มาคือคักแท้ วัยรุ่นกับแม่นไอ้กับแม่นไผคือว่าแซ่บคักแท้ไปจักกระปุกนะว่าซั่น ไปซิมมึงก่อนจักกระปุก
พี่น้องมาตั้งปีใหม่น่ะเพิ่น
คือบ่ล่ะแม่ตู้
ไปส่ง
อืม
ว่าสิต้มปลาเฮ็ดสิอุ่นน้ำปลาแดกให้ลักก่อนดอกอุ่นน้ำปลาแดกก่อนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวฉันอุ่นน้ำปลาแดกเดี๋ยวสิเอาน้ำเอาอีกจักหน่อย
ไม่ได้เบาอีก
ครับ
อุ่นน้ำปลาแดกให้แม่น้องไผ่
โอ้ ปลายังล่ะแม่น้องไผ่
ตอง
เดี๋ยวว่าแม่นปลาปากบ่
แล้ว
แล้ว ย่ำไหนก็ปลาปากปลาปากอยู่
อืม
ปลาน้ำโขงหมดแล้วส่งเมาแอร์กลับบ้าน
เออ
ได้แล้ว
ไปหามาใหม่ติ
ยังมุ่งไปหน่อยโชกันไว้จัก
ได้ปลาก่อนจังมาวัน
กินแซ่บหมดหลายน้องไส้ว่าติ บ่น้อยยังบ่ได้บอกกัน ปลาออดหรือปลาโจกก็
มื้อนี้เพิ่น
ดอกกลาง
ปลายังก็แซ่บเบิดคือว่าล่ะปลาน้ำโขงมันมันของแซ่บเนาะแต่หากินยาก
น้ำโชคมาแต่อัน นี่ละบ้านบ่ไกลกันปานใด
บ้านยังก็เหรอลืมเนี่ยตัว
บ้านย่างอีหยัง
บ้านย่างแถว แค่ใต้แค่เหนือพุ่นบ่เหลียวเบิ่ง
ทางทางวัดอัน
ไปงานแจ้งเพิ่นอยู่
ทางวัดสวนกล้วยแมันบ่
วัดเรา
เรากล้วยเรากล้วย
กล้วยกัน
วัดสวนกล้วย
บ่แม่นอยู่ห่างกันกูซุ้มนี่บ่
บ่เด้
สร้างเสีย
กล้วยกันคนกล้วยกันบ่
คนละกล้วยคนละกล้วย
นี่เรากล้วยเด้เนาะ
แม่น
เรากล้วย
บ่เยี่ยมคนลงมือตำ
บ่ฟัก ตั้งให้ก้างมันมุน อ่อน ตำเท่าละหน่อยวะเนาะได้ราคาเทียงเขาซื้อได้ขาวมัน
โอ้ย ให้เดี๋ยวมันหักไปติ
โอ้ นี่สำนีก็ลาบเหนียวนี่โอ้ยก็อิ่มกันเบิดเลยนี่เหลือพร้อมกันละ
เจ้าเนาะ กันใส่บักเขียติ
แม่น
สูตรสารคามบ่ใส่บักเขียแล้วเอาเนื้อเน้นๆเลยแล้ว
โอ้
เหนียวเร็วเนาะเวลาเราตำนี่เนาะ
อืม ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดส้มปลาตองกายกันจังซี่เด้
อืม
ปรุงแล้วก็ตำ
โอ้
แล้วก็ค่อยมาคั่นมือ ก่อนค่อยเข้า
บ่ใส่เกียร์เดียวบ่
โอ้เดี๋ยวค่อยลองมันก่อนว่ามันยกฉากขึ้นบ่ซั่นนี่ อืม
เดี๋ยวต้มน้ำปลาแดกอยู่
อืม
ปลาตอง
อืม
พูดน่ะ
ความเหนียวเนาะฉันว่าอัน ส้มปลาตองกายสุดยอดเด้เพิ่นว่าขาวจนพรปันปลาดูเพิ่นเด้ จักไผเป็นไผเด้เพิ่นว่า
แม่นมันแซ่บตัวสมปลาตอง
อืม
อืมจังน้อยก็สิตำตะโกกเป้าแล้วมันดูดมา
เป็นไง พี่น้อง มีหมูใส่นะมีหมูแล้วก็มีผักใส่นะโอ้แหงไปก็นั่น
เว้าเรื่อง เว้าเรื่องเหมือนเว้าอย่าเว้าเรื่องผัดหมี่โคราชพี่น้อง
แม่นแม่น้องไผส่งไปให้บ่รู้เออแม่เจี๊ยบเพิ่นซื้อ มาแล้วเพิ่นส่งไปให้แม่เออ
อืม
โอ้ใครอยู่ดอก
สม สมเป็นของฝากไอ้ไอ้ของดีไอ้เมืองโคราชเนาะมีโคราชนี่
อืม
ขึ้นชื่อลือชาเพิ่นตั่ว ของดี
อืม น้ำจิ้มเพิ่นก็โอเคเคเด้
แม่น้ำน้ำมันที่เขาเขาเจ้าปรุงมาใส่ผัดน่ะ
แม่น อันนี้เฮาเฮาเฮาลวกเส้นแล้วก็บ่แต่สุกเฮาก็ใส่ได้เลย
ตัวเลใส่กันเลย
ขนาดบ่มีหัวงอกบ่มีหมูบ่มีผักหยังได้นี่ โอ้แซ่บว่าซั่นดอกว่า
ส่งมาอีกนี่เด้อแม่น้องไผว่าติ
อืมว่ามีอีกบ่ว่าซั่น
เลาก็แบ่งมาให้คนละจักห่อคนละ เก้าห่อสิบห่ออยู่บ่เที่ยวนั้น มามื้อนั้น คนละห่อใหญ่อยู่
โอ้บ่ธรรมดา พอแล้ววะโคกนี่พี่น้อง
โอ้คือแล้วเร็วแท้
อืม เอา
เอาอันนั้น
แล้วแล้วเด้
สองครก
อืมอืม ไวๆเด้ หอมมาบ่ทันเด้เนาะพี่น้อง
อืม น้ำข้าวเดียวเท่านี้ติ
แล้วแล้วบ่ แล้วแล้วบ่ซั่นว่าพี่น้องแล้วแล้วเด้
อืม <laughs>
ค่อยหอม
โอ้ยตำโดนยังโดนเดียวว่าติ อืม
อืมเปื้อนมือแล้วบัดนี้ตากสิ
โอ้หอมน้ำปลาแดกห่วยๆ
โอ้เลี้ยวคือกันล่ะแม่น้องไผก็ได้ เอาไว้ไว้ จวดจาด ก่อนตะเวนตกดิน
กินก็แล้วไปหาแนวใหม่ตัวว่าติ
ก่อนเออก่อนบ่ได้ก็คำม่านจะเห็นหน้ากันว่าชัดเจนนะ
ฮึ
แต่ว่า กลับมาหลายเด้เนาะมื้อนี้มีให้บ้านเฮานี่ก็หลายคนได้มามาจากกรุงเทพ
แม่นคนก็ทยอยมาหลายเติบอยู่
หลาย
สิชวนแม่น้องไผไปใหม่อยู่เพราะว่าเพิ่นมาขนาดว่านั้นก็ได้สี่ประตูมาทุกคนแหม
ยังว่า
เจ้าของไปสิบ่ได้
บ่มีไผว่าอันได้นั่งรถเหมามาคือตะกี้เนาะ
เออแต่กี้แหย่กัน
กี้นี่หา หารถบัสกันจนว่า มาผาป่ามานั่นกันน่ะโอ้
ไป
เพิ่นคือหมานแต่ว่าติ
เออบ่ได้มาง่ายๆดิ
สิได้มาแต่กี้เนาะ บ่ได้นั่งสิเด้เฮา
กี้อ่ะ อืม
โอ้ยแหย่กันมา
เอาไปเป็นหยังซะเด้อ
ผู้ใดมาก็คือได้แต่ขี่รถใหม่ๆแต่ว่าติ
คือไปเฮ็ดงานกรุงเทพไม่ซะเถอะเนาะเอายังสิได้
เออ
อืม
ขี่สี่ประตู
เออ
ได้ขี่บ่เนาะ
เอาเบิ่งแม่น่ะมามีแต่สี่ประตูบัด
อ่า
มีแต่ใหม่ๆ
โพดโพอยู่ติ
ไปหันไปมื้อแลงนี่ล่ะเฮา
ฮึ
ไปแน่เดียว
หาได้ขี่สี่ประตูนำเพิ่น เฮ็ดงานอยู่ตลาด
ขี่ก็ขี่มานำเพิ่นแล้วเด้อติ
เงินเดือนหลายคือ
เออ
ไม่นั่น
พี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกให้ตำอย่างตำเด้เพิ่นว่าแปลว่าสุดท้ายเพิ่นว่าลาบเหนียวฉันว่าพี่น้อง
แม่น้องไผสิมาปรุงเองดอกปานนั้น
อืม ที่เฮ็ดไปไปจังไดเป็นจังไดก็ลองเบิ่งพี่น้องอืม
ตำไปก่อน
อืม สั่งหน้าที่ตำๆอย่างเดียว
อืมนาทีตำตำอย่างเดียวแต่ว่าสรุปแล้วเพิ่นว่าลาบเหนียว
เหนียววิธีเด้เนาะว่าติ
เหนียวเหนียวแบบใดเอาพี่น้องลองเบิ่งบาดนี่พูด ให้ตักน้ำปลาแดกใส่บ่บาดนี่
แม่นตัวแม่น้องไผไปไสล่ะ
ปลาแดกเตรียมเลยเด้
นะ
เพิ่นว่าตำบักฟูเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอ อ
เติมไปเรื่อยๆ
เออ
อืม
มันก็สิบ่ได้เหนียวไปเรื่อยเนาะบัดนี้โอ้
สิได้เต็มโคก
เอาโอ้ปลาแดกจังได๋คือหอมแท้
หอมคัก
บัดเมียฝากจักจักปิดนี่เด้อว่าติ
อืม
เนี่ยจะปิดที่ดอก
เอาเอาเทั้งตอนเทั้งปีบเด้อ มีแต่ปีบเด้อ
<laughs> จะปิด
อย่าบอกแฮงเด้อเฒ่าแก่เขาสิได้ยินเด้อว่าติ
สิลักให้ดอก
โอ้ช่วงปีใหม่เนี่ยเขาแก่เพิ่นก็สิแจกเฮาล่ะบ่
คนละปิด
ไปเรียกคนละปิด
ได้ขอยากเพิ่นดอกอืมเพิ่นก็สิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพิ่นก็สิให้คือเก่านั่นล่ะ
อืม
ของรางวัลปลาแดกคนละปิดก่อนนะพี่น้องยกสลัด
อืม อันนี้ก็หลังเลือกตั้งเพิ่นว่า
นี่กลับว่าติ
ทีมงานทั้งพุ่น ก็สิอัน จับสลากกันอีก
ม่วนกุ๊บ
อืมหลังเลือกตั้งเพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่าในช่วงเลือกตั้งนี่มันซุ่มกันบ่ได้
ลองบ่ได้
อืม
มันมัน บ่น่า
บ่ดี
บ่ดี
เอาบ่อยากตำอยู่ข้างพี่น้อง
พริกลงจ้ะ เอาเผ็ดบ่
ปานกลางนั่นล่ะส่วนหนึ่งพอดีนั่นล่ะ
เอาให้กินบ่ได้เอาโลด
ฮึ
จ้ะ
ส่วนส่วนลงปานใดก็
เนื้อเด้งคักเด้พี่น้อง
บาด ขนาดว่าลงพริกป่นซื่อๆเด้นี่
อีกบ่ อืม
ใส่เผ็ดๆโลดบ่อยากกินเผ็ดบ่ได้ติบัดหาลงแต่บ่าวอยากกินบัดนี้ เจ้าของกินบ่ได้
ชูรสลงพี่น้อง โอ้
เอาเลยเบิดเลยโอ้
แถม
ยน้องพี่น้องเออแถมเลยบ่มักแถมนะ
จังนัวมันบ่แม่นน้อยๆเนาะปลามันโตใหญ่เนาะ
อืม
ข้าวคั่วลงจ้ะ อืมอีกช้อนหนึ่ง
พอก่อนค่อยเติมใหม่ เดี๋ยวมันสิบ่เข้าเครื่องเข้าหยัง
เกลือใส่ไปไปฮึ
บ่เกี่ยวว่าซั่นใส่
บ่ทันปรุงเด้หม้อ
อื้อหอมข้าวคั่ว
อือ
ไปหยัง
เป็นไง
เข้าตาข้อยแหล้ว
จ้าบ่
<laughs> พี่น้อง
<laughs>
โอ้
ไหนอารมณ์มวยแล้วงานนี้
โอ้
อืมเข้าไปซ้อมมือใกล้ๆก็เพียงบัดนี้ติ
เอ้ย คือแม่นว่ะ
อุตส่าห์ตำเล้งใส่แล้วเด้นี่ติ โอ้ใจเฮ็ดเนาะบ่แอนี่เนาะ
โอ้
<laughs>
ตามนี่ลองเบิ่งกันแล้วจังนั้นครับบ่นี่หาลาบเหนียวหาคนบ่ได้บ่เข้ากันก็เป็นเป็นเล็ดของไผของมันอยู่เด้มันอันนี้มันต้องแบบ
อืม
นั่นอีหลี
ต้องเอาเอา เข้ากันคักๆว่าติ
แม่น
เอาลองเบิ่ง
เอาอย่างอีกบ่
เห็นแต่หมู่แม่น้องนู่นหมู่ผู้ช่วยน้องแล้วให้เราเฮ็ด
มีแต่เฮาได้ตำแล้วง่าย
เป็นชั่วโมง
อืม
ง่าย
เด้
อืม
โอ้ยเฮาเฮ็ดจนว่าบ่แห้งก็บ่แห้งดอกติ
แล้วตำไหนอะตำบ่แม่นเครื่องชั่วโมง
พูดแล้ว
ข้าวเดียวไง
ป้าได้
เอา
ได้ครบแห้งพุ่น
อืม
เข้ม
เป็นจังไดบัด
คือว่าบ่ใส่เกียร์ว่าติ
เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้
ซ่อนนี่ไปเฮ็ดสดอย่างมากบ่เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้
คือบ่ได้สนอ๋อใส่น้ำปลา
ซิใหม่เบิ่ง
อืมอืม
โอ้ยแม่นล่ะแม่
เทน้ำปลา
นะสั่นแล้ว
ไป ย่างซะ
ซิใหม่กัน เออติ
เกียร์ติ
เข้มบ่บัดนี้
บ่แล้วจะขอเพิ่มหมดแล้วความเข้ม
เนี่ยม่วน
อ๋อ เอาส่ำนั้นล่ะ
เอา โอเคได้นี่
ความเจ็บเพิ่มกันติ
เดี๋ยวไปหากระทะมาก่อน เบาแอแล้วเบาสุกคือหมู่พะนะ
อ๋อ
เอ้าต้นหอมเราใส่ยามใดคั่น
เอา
หึ
เจ้าเจ้าลืมติ
นี่ไหม
ใส่หอม
เอา อย่าลืมกันลืมน้ำกันเบิดซะนี่
เออ
ผู้ใดสิฮู้ว่าจังไดนะถ้าเอาไปคั่วหอมมันก็สิสุกไปน้ำ
<chuckles>
เออ
อย่าหอมสุกพร้อมบ่
จังจัง
เจ้าสุกพร้อมแล้วเนาะ
เออก็ห้อยลงก็ได้ดอกอืม
อืม
จังห้อย
โอ้ก็บ่ฮู้จักน้ำแล้วจักอีนั่นเนาะเออ
จงจงไว้ทางไหนแอร์น้ำแน่ล่ะจงไว้ใส่จาน
สูตรสารคามกับเลื่อยเลื่อยนี่
อืม
โคเล่ใส่กันแล้วก็ พร้อมเลยเด้
พอบ่ล่ะเจ้า
อืม
โอ้ยมันเกินไป อืม โอเคบัดนี้
พอได้คุยกับคำนี้ไว้ว่าติ
เอาพี่น้องบัดนี้เฮาปาหม้อมาปิดแล้วเฮา
อืม
ปฏิอยากซิมน้ำเหล้าพุ่นเด้อ
ก็อันนั้นเลย
เออเอาบัดนี้งานของเบาแย่แล้วพี่น้องบัดนี้
โอ้ยเราทำเป็นเครื่องชั่วโมงพุ่นเนาะ
อืม
ของแซ่บ
เดี๋ยวไปเอาจานให้เรา
เอา
บาโถ
ปิดตาพี่
แซ่บแล้วเด้พี่น้อง
เป็นนี่คือเตือปากจับๆอยู่แต่ทางนี้ก็ได้
<laughs> แซ่บแล้วเด้
ติ
แล้วหลักปรุงอยู่ผู้เดียว
อืม
แซ่บแล้วเด้ บัดนี้ หอมผักชีลงไปก็แซ่บตัว อืม เหตุการณ์แล้ว
สุดเท่านั้นแหล้วคันมีผักชีกินใส่นี่
หอมค่ะ
นะ
หน่อย
นะค่ะ บ่ต้องคนพะนะพี่น้อง
เพิ่นว่า
ใส่น้ำ ให้มันแข็งๆ
มันสิถูกสูตรเราบ่ซั่นล่ะว่าอั่นเพิ่นเอาผักหอมใส่เลย
ปิดไป
เอาลองมื้อเด้อมื้อนี้เอาสูตรอันทางสกล ลองมื้อว่าสิเป็นคือนั่นบ่เที่ยวนี้
บาโถ
โอ้
แต่แซ่บคักขนาด เดี๋ยวไปนี่
หอมนี่ใส่เบิดเลยบ่นี่
ฮะ
โฮ้ยๆๆอย่าเด้อ
เอาไว้แต่ใส่
บ่
จะใส่ลาบ
นั่นน้ำ
บ่โอ้ก็
<laughs> ไว้แต่
<chuckles>
ว่าหอมใส่ก็อยากใส่น้ำโมเลย
ใส่ลาบน้ำ พริกป่นโรยลงไป
ให้ได้ใส่ซะเถาะบัดนี้ติ
เนี่ย
อืม
เราสิแพงเอาโรยจักหน่อยซะ หอมพริกป่น
อวยมาทางนี้แล้วบัดนี้
เอามาลุ้นกันว่า
สิเป็นคือเพิ่นว่าบ่ว่าติ
สิไหม้กระทะ
ใส่มาเบิ่งเนาะเปิดเบิ่งเนาะ
เพิ่นว่าให้เพิ่นว่าให้ใส่น้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็
อุ๊บโอ
ของคุณนิโก้
้
บ่ต้องคน
บ่
อืม
เพิ่นว่ามันสิลอยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันแม่นบ่เด้อเถอะมึงเด้อ มันสิเป็นแผ่นขึ้นมาว่าซั่นตามเพิ่นเว้านั่น
โอ้มาฟูมามันฟู
แม่น
เขาเรียกมันฟู
มันฟูคันแม่นเราโทก็แม่นแม่นมันเป็นแล้ว
อืม
น้ำอยู่ใต้ตอนมันอยู่เทิงนะ
อืม
แตะออกกันเด้อ
เอ้า คันบ่แม่นก็ผู้ใดเคยเฮ็ดก็แนะนำอีกนี่เด้อพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเที่ยวนี้สิเป็นบ่น้อ
โอ้
อืม
เด้งดึงๆเนาะ
สูตรแดงเหนียวบัดนี้ สูตรดึงดึงบ่อ่าสูตรดึงดึงพี่น้องใส่ปีใหม่
สูตรเด้งดึง
อืมพร้อมไปหรือรอจักหน่อยอยู่บ่
ไปอีกจัง ปิดให้น้ำมันบกก่อน
อืม ปีใหม่คนว่าน้ำบก
โอ้ยหอมลงไปเลย น้ำบกแล้วจ้ะ
สุก
ขอจากอันเด้
สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
สามอันพุ่นเด้นี่
แม่แนวน้อยเอาแนวน้อยเนี่ย
<laughs> ผู้เดียวถือฮอดสามช้อนสามทัพพีติ
อืม
ห้อยหนาคือพิซซ่านี่ล่ะพี่น้อง
อืม
ห้อยหนา
พิซซ่าลาบเหนียวพี่น้อง
พิซซ่าปลาตอง
เอาอันนั้นง่อมมาจากหน่อยเอ๊บอ่า
มา ได้การละหิวข้าวบ่เด้เรา
เอาเลยพี่น้อง ถือไว้
ครับผม
<laughs>
โอ้
เรื่องใดพิซซ่า
พิซซ่าอีสานพี่น้อง
เห็นแต่น้องมะลิไปกินก็อยากกินสิเด้
พิซซ่า โอ้ มาเด้อมาเด้อบัดนี้
โอ้
หอมห่วยๆ
พี่น้อง หน้าตาเป็นจังซี่เองพี่น้อง
เว้าแล้วติ
เว้าแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับนี่ พิซซ่าอีสานพิซซ่าปลาตอง อันตัวนี้ลาบเหนียวครับนี่สายตรง ต้มน้ำรองคอ มาเลยซี่สู่หมองบ่แล้วครับ ไม่กินข้าวสวยน้ำหมูพี่รุ่นแซ่บๆปังๆช่วงบ่ายๆนี่
เดี๋ยวแม่ครัวเบิ่งเก็ดป่าดีๆเด้อ้
โอ ไอฮ้อนๆอยู่
เห็นไหม อืมอายร้อนนะไม่ใช่ว่าอาย
ให้บอก
เย็นนะวะ
โอ้
อืม
แซ่บ
แซ่บจ้ะ
มันเลยต้ม
เนื้อ
ต้มก็แซ่บเพื่อกัน
อืม
ต้มโค้ง
ไปมา
แซ่บครับ มันเด้อพี่น้อง
ครับแบบ
สุดยอดพี่น้อง
นุ่ม
พิซซ่าอีสาน
อืม นุ่ม คล้ายๆลาบสุกแต่ว่าอันนี้เห็ดเป็นแผ่นเดียวมันเลยนุ่ม
อืม
มาพี่น้อง
มาเป็นตาแซ่บอยู่คัน
อืมนี่ก็ละ
บ่าวแอบรรยายแล้ว
เบาครั้งแรกเบาแอคือกันแล้ว
คุณนุ่งเสียสีคือกันบ่
อืม
อ๋อบ่ได้
อืม
นะ
นัดกันเด้
เจ้านะ
<laughs>
ลูกน้ำโค้งบ่นะ
เสี่ยวลูกลำโพงยังนำอยู่บ่ว่าติ
มาเด้อพี่น้อง แฟนคลับสมองสุบอนล่ะมากินนั่น ลาบปลาตอง
ลาบปลาตอง
ก็คืออัน
สูตรใหม่ไข่ตุ๋นนี่ล่ะพี่น้อง
สูตรอันสกลนคร สูตรสกลนครแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้อันแบบเพิ่นจักเทื่อ
ไข่ตุ๋นนี่ล่ะ แต่ว่าแม่นของเพิ่นบ่บุ
อืม
นี่คือของเพิ่นบ่บุ
เดี๋ยวเมื่อหน้า
ต้องให้เจ้าโตเพิ่นมาเฮ็ด
ต้นตำรับ
เฮ็ดให้เบิ่ง
สาธิต
ต้นตำรับ
น้องพึ่งพุ่นแล้ว
นุ่มดีอยู่
เอาเด้อเจ้าทีมงานท่องทองคำ
หมวกอีโม่งก็ใส่ไปใต้หนูมันดีได้พี่น้องเมื่อคืนนี่บ่ได้เอาไปเลยบ่มัน
ได้หมวกอีหมวกมาจะใส่
พุ่นแล้วเนาะร้านคุณในโคพุ่นแล้ว
โอ
อ๋อมัน้ซื้อให้เพิ่น
แล้วขายถูกเด้อยู่พี่สามสิบบาทผมถามอยู่พุ่นยี่สิบห้าบาท
โอ้
ร้านเรา
ก็ขี่รถไปซื้อที่สกลนคร
วัยรุ่นนี่มัก มักหมวก มักหมวกเก๊กซี่ว่าข่อยไปว่าหันว่าคือบ่ซื้อหมวกมาฝากนะ
อืม หมวกเพิ่นก็ใส่ดีดีตัว
อืม
เอาจักแล้วบ่ฮู้ว่าเจ้าสิอยากได้เนาะ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปอุดหนุนเด้อจ้ะร้านทองพันช่างของเพิ่นบ่แพงดอก มีทุกอย่าง กับข้าว ข้าวของเครื่องใช้ร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวส้มตำมีหมด
บ่ได้หิวเจ้า
น้ำก็มีพี่น้อง
อาที่ลังยังมีหมด
คอมเพล็กซ์น้อยๆพี่น้อง เรื่องการค้า
จำหังหน่อยหนึงติ ไปในหันได้กิน
เป้าแอร์แล้วไป
ได้กินทุกอย่าง
สามรอบแล้ว
<laughs> น่าติดใจ เอ้ยไปดูก็หมดแล้วกันเนาะ
อืม
รอบที่สี่นี่มีอีกอยู่
อ้าว
แม่นแล้วเรามีรถเนาะ
ไว้ไว้เอา
เขาก็ได้ไปธุระสายนั่นอยู่นาทีก่อนสงกรานต์ พ่อกับแม่อยู่
มาเด้อ ลูกชายอภินันท์ก็ได้มาบ่อยู่กินข้าวนำแม่
อืม
มาอุดหนุนปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิม
น้ำต้มรองคอดีดีเนาะ
ครับ
สูตรนี้แซ่บ มันอยู่ส่วนตัดกัน แต่มันบกเร็วโพด
อ๋อ
คำของคุยซะต่อ
สอนทดเลยเหรอ
อืม
เป็นหอมๆคือไข่อั่นตุ๋นแหมวัยรุ่น
แม่น
มันไข่ตุ๋นเนี่ย
นุ่ม
กินแล้วความบ่อืด
หมดก่อนเฮาใส่น้ำหน่อยมันเลยบ่นั่นเนาะ
แต่ว่าแต่ว่ามันใหม่ก็หอมไปอีกแบบเด้
เลยไหม แฮมแฮม
สองอย่างเลยนี่
ข้าวเดียวไก่เมดถาดแล้วพี่น้อง
แล้วก็ ขอบพี่น้องขอบคุณพี่ครับอีฟขอบคุณอีที่สมองสุบรรณที่คอยเป็นกำลังแรงใจ อิสานบ้านน้อยพร้อมเบ้าแอร์ดูน้ำโขง พุ่นละอาทิตย์ปีใหม่แล้วพุ่นละเบ้าแอร์ที่กลับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันไปก่อน หาอยู่หากินบ้านเฮาก่อนจะได้กลับบ้านนี้มื้อนี้พี่รุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า